สูดลมเข้า กลั้นไว้ปล่อยลมออก สูดลมเข้ากลั้นไว้ปล่อยลมออกเช่นนี้ตลอดเวลานี่นะ ลูกจะอยู่ในความว่างถี่ขึ้นนานขึ้นนะคะอยู่ในความเสถียรของจิตนานขึ้นนานขึ้นนี่นะ ลูกก็จะเข้าสู่ความว่างอยู่ในนิพพานนานขึ้นนะนี่แหละพอจิตของเราอยู่ความ ว่างอยู่ในอมตะธรรมอมตะธาตุอยู่ในการไม่ปรุงแต่ง หลุดออกจากสภาวะความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็คือความว่าง มันก็จะทำให้เราเข้าสู่ความว่างนานขึ้นง่ายขึ้น นะ ถาวรขึ้นเข้มแข็งขึ้นนี่นะ แค่อยู่กับลมหายใจตลอดเวลาเรียกว่าอยู่กับปัจจุบันขณะนะ จิตของเราอยู่ตรงนี้ปัจจุบันขณะก็คืออยู่กับลมหายใจนั่นแหละ อดีตเราก็ไม่เอามาคิดแล้วนะ จะเรื่องดีเรื่องร้ายทั้งหลายเราก็ตัดระบบอดีตมาอยู่กับลมเลยสูดลมกลั้นลมปล่อยลมให้สัมผัสที่จมูกเข้าออกอยู่ตลอดเวลา พออยู่กับลมหายใจนานๆเข้าจิตตั้งมั่นจิตระงับจิตอุเบกขาจิตวางเฉยได้